แฮมแฮมอุ้ยอุ้ยกดผิดนะครับ ลบชื่อเป็น x2 แล้วกันนะ ปั๊บ Let's go เปิดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ แนวซีนะครับผม เป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะ เปิดใหม่แบบเปิดใหม่จริงๆอะเนาะ โอเค ผมจะสมัครรหัสเป็นมั่วๆนะครับ ผมจะเข้ามาทีเดียวนะ อุ้ย อุ้ย โอเค นี่ครับ เซิร์ฟเวอร์ก็จะมีชื่อเซิร์ฟว่าBNC นะครับ นี่แล้วก็มีของตาม YouTube นะครับ นี่ วันนี้เราก็จะเล่นของตามกันนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มา คลิปนี้เร็วๆเลยครับผม ก็คือไม่มีการเซตของตามไม่มีการเซตของยิงก่อน คือเรามาเอาของเลยนะ ครับครับ ตึก ไปครับผม ก็ตรงนี้ก็เป็นโลกเก็บของนะครับ ผมจะพาไปเก็บของก่อนเลยนะครับ ตอนแรก เฮ้ย ผมไม่ได้เอากล่องมานะ ก็วิธีการพิมพ์นะครับ ก็ทับอย่างนี้นะครับ อย่าลืมล็อกด้วยนะ ระวังกล่องไปใช่ไหมแล้วเราก็พิมพ์ตามนั้น แล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค เราจะที่กับสปากันนะครับผม มายิงมายิง โอเค ตัวนี้นะครับคือที่เก็บของสำหรับแบบ คนไม่อยากแบบไปซื้อกล่องนะ ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเนาะ แล้วก็มีลมวัดนะครับ เรากดเข้าไปเลยนะครับ นี่ ก็จะมีวัดหนึ่งแล้วก็มีอะไรมากมายนะ นี่ 11นะครับ เราจะไปอยู่ที่11ห้อง1นะ เฮ้ย มาดิ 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 ปะปะปะ ทำไมถึกจังอ่ะ เฮ้ยทำไมเขาถึกจังอ่ะ เฮ้ยดูดิ ดูดิ ผมยิงเขาแทบไม่เข้าเลยอ่ะ มาหยุดร้องครับ ยิงเลยดีกว่า มาดิ มาดิ จริงจังอยู่ครับ อย่ากวนสมาธิผม โอ้ ยิงไม่ตายครับ เรายังไงเราก็ยิงกันไม่ตายนะทุกคนไม่เชื่อนะแต่ผมจะยืนปั๊มอยู่ รอให้มินแก้นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะยืนให้เขายิงเลยอ่ะทุกเม็ดอะ แล้วผมก็ปั๊มยาเรื่อยๆนะครับ โอเค นี่นะ ดูสองคนลุมยิงผมยังไม่ตายอ่ะเฮ้ย ถ้าผมยืนให้ยิงนะเนี่ยไม่งั้น ผมไม่ได้จูดอะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์นี้ผมรีวิวประมาณนี้แล้วกันก็คือปืนมันจะถึกมากนะครับเรียกไอ้เซตถึกมากเลยนะ เดี๋ยวรอแอดมินแก้นะครับเรื่องของเซตนะครับแต่พวกระบบต่างๆก็ perfect แล้วนะ นี่นะครับ เขาต้องแก้เรื่องของ damage ปืนเฉยๆนะครับนิดเดียว นะ มาไม่เป็นยาแล้วมาดิ โอ้แต่ผมต้องปั๊มนะ นี่ไงไม่ปั๊มยาไม่ปั๊มยาได้เซตหนึ่งแล้วครับ ที่ผมต้องปั๊มเพราะว่าไอ้ห่าเนี้ยมันยิงตูดผมอยู่ เอาดิจะตายนะจะตายนะ แตกสวย โอเคครับทุกคนผมไปแล้วนะครับจุ๊บๆใครจะเข้ามาเล่นก็ใต้ล่างนะครับ IP นะ